ไม่ได้เป็นนักบินมากูไม่ได้จับฉลากมาเป็นผู้พันนะ กูฟังเสียงกระสุนปืนเนี่ยกูฟังออกหมดกูเคยปะทะข้าศึกนะกูเคยเอาคนฆ่าแล้วใส่ถังเผานะ ไอ้ห่า กูฟังเสียงปืนออกแม้แต่ปืน SK เนี่ยกูใช้ตั้งแต่100 ปีอายุ21 ขวบนะกูจบ3 ปีเนี่ย กูรู้หมดไอ้ห่า ผู้บังคับหมู่ทั้งนั้น ไม่ใช่ฝีมือพลทหารนะ นี่คือฝีมือผู้บังคับหมู่มึงต้องสอนทหารได้อย่างงี้แต่ถ้ามึงทหารแม่งขึ้นลูกเรื่องเงี้ย เนี่ย ลูกเลื่อนไปไง ลูกเลื่อนไม่สนิท ถ้ามึงทำอย่างเงี้ย คนที่จะเห็นเนี่ยคือหมอหมูเล็กหมอหมูเล็ก
ครับ
มึงคนรับผิดชอบทั้งหมดที่กูตบทหารเนี่ย
สอนมันแล้วครับ ตอนเย็น
มึงก็ต้องกำกับดูแลดิชกแม่งไปดิ เอาดูมันทำใหม่ดิออกมา ใส่ใหม่ดิ ทำให้ถูกดิ ทำให้ถูกดิถูกต้องทำไง เรียบร้อย มึงฝึก อันที่หนึ่ง อันที่สองอ่ะ อันที่สองไปนะ อันที่สองก่อนมาผู้พันสอนละ M60 ผู้พันปีนรถสอนกลางสนามใช่เปล่า ผู้พันสอนว่าไงทุกคนเอานิ้วขึ้นมา นิ้ว ผู้พันสอนว่าไง พูดพร้อมกันยิง ปล่อยยิง ผู้พันจากประสบการณ์สอนไปหมดแล้วว่าต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะถ้ามึงยิงอย่างนี้เนี่ยปืนจะติดขัดแล้วปืนติดขัดอีกอันหนึ่งใส่ลูกสูบไปไง M60 อะ ใส่ลูกสูบกลับมันจะยิงนัดเดียว ผู้พันสอนหมดแล้ว1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อยกูสอนจนเสียงกูแหบหมดแล้ว ไอ้เหี้ยมึงยิงได้ไงปุ๊บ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 ให้มาลอง โอ้ยเหี้ยพันโทมากันไอ้เหี้ย ไม่ใช่กูเหี้ยมาหาเรื่องลูกน้อง แล้วเมื่อกี้รถถัง ไอ้ห่ากูบอกแล้วมันต้องวิ่งพร้อมกัน บทมันจะวิ่ง มันไม่ได้มีเส้นนี่แล้วมันวิ่งโอ้ยเหี้ยปืนเล็กแม่งอยู่นู่นรถถังไปถึงนี่แล้วเขาออกพร้อมกัน ไปข้างๆนี่มันขนาดนี้ปัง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  เขาต้องไปขนาดนี้ไอ้มึงวิ่งปูดไอ้ห่าคนรอบ ตามไม่ทันเลยมึงไม่มีเซนส์เลยนี่หว่า ได้ เดี๋ยวรบใหม่เดี๋ยวรบใหม่ ผู้พันจะต้องไปหากระสุนมาให้เอง กูจะต้องไปขอตามกองพันต่างๆมาอีก M60 ไปขอเข้ามา M16 ก็ไปขอเข้ามาอีกผู้พันยอมเหนื่อยอีก3 วันแทนที่จะพักอีกวันหนึ่งแทนที่จะพัก รบใหม่ก็ตีออกมาพร้อมกันเรื่องอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งวูดไอ้เหี้ยออกไปเงี้ยไอ้ห่าใครจะตามมึงทัน เว้ยมึงไม่มีเส้นเลยนี่หว่าไอ้ห่าฝึกก็ไม่รู้ฝึกอะไรมึงคนเดียวเนี่ย มึงคันคนเดียวฝีมือมึงคนเดียวที่ฝึกใหม่หมด มึงรู้อะเหี้ย